เราอยู่กับธรรมะก็จะต้องเห็นความเป็นของไม่เที่ยง มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม แค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราอยู่กับธรรมชาติ ก็ต้องอยู่กับธรรมะ ธรรมชาติคืออะไร แปลว่าเกิดขึ้นตามธรรมดา หมายถึงว่าเราอยู่กับการกินการดื่ม การรักษาครอบครัวให้มีความสุข ความสามัคคีก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสมบูรณ์ ได้คลายความทุกข์ต่างๆ การทำมาหากิน ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะต้องหารายได้ ในการหารายได้ก็จะต้องหาโดยความสุจริต โดยความเป็นธรรม เมื่อได้มาแล้วเราก็ต้องรู้จักการจับจ่ายใช้สอยแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะว่าเงินทองเป็นของหายาก เมื่อได้มาแล้วก็ต้องบำรุงตัวเอง บำรุงครอบครัว พ่อแม่ข้าทาสบริวารให้เป็นสุข ไม่ให้มีความฝืดเคือง เราอยู่กับความเป็นของไม่เที่ยง เหมือนกับข้าวกล้า เมื่อเราทำแล้วโตขึ้นมีรวงขายเก็บไว้กิน ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ ได้ตังค์นิดหน่อย ก็จะต้องนำมาใช้จ่ายนำมาลงทุน จะต้องใช้ชีวิตไม่ให้ฝืดเคือง ไม่ให้มีความลำบาก หรือฟุ้งเฟ้อเกินไปจะเป็นทุกข์ ความรู้จักความพอดี ชีวิตจะมีความสุข มีความพอดีในเรื่องอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ถ้าเรามีความขวนขวายมากลงทุนมาก ทรัพย์น้อย ชีวิตเราก็จะมีความอึดอัดมีความขาดแคลน เราจะต้องอยู่กับหมู่ญาติอย่างเป็นสุข หรือแม้แต่บุคคลที่อยู่รอบข้างเรา ก็ถือว่าเป็นพวกพ้องร่วมเกิดแก่เจ็บตาย จะทำอย่างไรให้เขาทุกคนเป็นญาติ ทุกคนเกิดมาถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันทั้งนั้น เพียงแค่เขาจัดระบบให้มีเขตแดน มีจังหวัด มีตำบล มีอำเภอ มีประเทศ อันที่จริงแล้ว ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน หิวข้าวเหมือนกัน กินเหมือนกัน มองเห็นธรรมะ มองสิ่งต่างๆเหมือนกัน มีบุญมีบาปเหมือนกัน เราเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนกัน ก็เพราะว่าบุญบาปทำมาต่างกันนั่นเอง ไม่ว่าความรวยความจน ความลำบาก ความมั่งมี ความอึดอัด และใช้กรรม ก็เหมือนกันทุกประเทศทุกผู้คน เราจะต้องอยู่กันด้วยความเมตตา เพราะคิดตามพระพุทธเจ้าว่า บุคคลเกิดมาก็มีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีความต้องการเหมือนกัน เราจะต้องเอาความรู้สึกของเรานั้นไปใส่กับผู้อื่น ว่าเขามีความต้องการอย่างไร มีความอยากอย่างไร มีความปรารถนาอย่างไร เมื่อเราคิดเห็นอกเห็นใจกันอย่างนี้แล้ว เราก็จะมีความสงสารต่อบุคคลทั่วไป สงสารต่อสรรพสัตว์ที่เกิดมาร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่มีอะไรจะต้านทานความแก่ได้ ไม่มีอะไรจะต้านทานความเจ็บได้ ไม่มีอะไรจะต้านทานความตายได้ เราจะต้องมีความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าดีที่สุดต่อสัตว์ทั้งหลายแล้ว เราได้มีแผ่นดินอยู่ ได้มีข้าวกิน มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสังคมที่มีความสุขความร่มเย็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือเราได้เกิดในสถานที่ที่ไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป อากาศกำลังพอดี มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว มีที่ทำมาหากิน เราน่าชื่นชมว่าบรรพบุรุษของเรามีพระมหากษัตริย์เป็นต้น ได้ร่วมกันรักษาไว้ให้เราอย่างดี และโชคดีที่เรามาเกิดในประเทศนี้ เป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีพุทธศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรือง หล่อหลอมจิตใจลูกหลานเราให้เป็นคนดี การที่มีพระพุทธศาสนาก็ทำให้คนเรามีจิตใจอ่อนโยน มีความรัก มีความสามัคคี เพราะยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเรานำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้แล้ว เราก็จะมีความรู้สึกว่าเรานั้นเป็นคนที่มีบุญ เราก็โชคดีที่เกิดมาในประเทศไทย ที่อุดมสมบูรณ์ ที่มีพระราชาพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมดูแลราษฎรเป็นอย่างดี เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นเหตุให้เรามีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานกัน ฉะนั้นเราก็อย่าทิ้งบรรพบุรุษ อย่าทิ้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์